ตะลึงเมื่อเห็นเงาตัวเองกลายเป็นคนสวยอยู่ในบ่อน้ำกุลาตื่นเต้นลิงลิงโหลด
ลิงดิงดองดิง
ลิงลิงโดด
ลิง
ดิงดองดิง
ลิงโหลด
ลิงโลด
ดิง
ลิง
ดิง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 ดอง
ลิงโลด
มันเขียนว่าลิงโลดลิง
ดิง
ก็ลิงโลด ลิงโลด
ลิงโหลด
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 no no ลิงโหลด
is
มันเหมือนความว่าเหมือนลิงโลดดีใจอ่ะ
ลิงโลดดีใจมากๆอ่ะ
โหลดลอโอดอโหลดลิงโหลด
ลิงโลด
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 ทำไมมันลอโอดอโหลดโหลดไม่เอกโลด
แต่ถ้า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 
ขอรอโอดอโลด
ถ้าโหลดสะกดยังไง
โหลดลอโอดอโหลด
ฮะ
สระโอหอหีบลอลิงดอเด็ก อ่านว่าโหลด
ฮะ ฮะหนูงงอะ
ไหนแล้วไหนไหนลองเขียนคำว่าโหลดให้ให้ดูหน่อย
โหลด ลอสระโอลอลิงดอเด็ก
no
แล้วแล้วแล้วถ้าอืมเดี๋ยวนะ
No โลด
ถ้าถ้าคำว่าโรยอะ
โรยลอสระโอลอ ลิง ยอยักษ์
no
No
ลอโอย
No
ลอดลอด
no.